ยังไม่ได้เปิด โอเค เปิดไมค์ยังวะ เปิดยัง น่าเสียงน่าจะออกแล้วนะ ก็ช่วงนี้นะครับที่ไม่ได้อัพคลิป ไม่ได้แคสเกม ไม่ได้ รีวิวการ์ตูนก็เพราะว่า ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ ดูจากหน้าจอคอมน่าจะไม่ว่าง คือไม่มีเวลามาทำอะไรแบบนั้นครับ ปัญหา เยอะนิดหน่อยครับ อาจจะ ไม่ได้เข้าเน็ตสักพักหนึ่งนะครับ ก็ ครับ ไมค์นี้ ก็ ไมค์ผมก็หลุดออกมาแล้วนะครับเนี่ย แต่มันรู้สึกว่าเสียงมันจะคุณภาพดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ทำอะไรดี แค่นี้พอมั้ง ครับ คลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าถ้าผมทำก็จะทำนะ